คุณรู้ไหมหลังจากกระต่ายมันวิ่งแพ้เต่า มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เรื่องนี้มันโด่งดังมาก ลูกหลานกระต่ายทั่วโลก ถูกตราหน้าเสียชื่อหมด จนมีวันหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งมันลุกขึ้นมาบอกไม่ไหวแล้ว ฉันจะต้องกู้ชื่อให้เผ่าพันธุ์ฉัน ทันใดนั้นเองมันเหลือบไปเห็นปูครับ ปูกำลังเดินมามันนึกในใจทันทีเลยว่า ฉันจะต้องกู้ชื่อ ฉันจะท้าปูแข่ง มันเลยไปท้าปูแข่งเลยครับ ด้วยความที่นึกว่าปูมันเดินเอียง ยังไงมันต้องชนะแน่นอน และรอบนี้มันจะไม่พลาดเหมือนบรรพบุรุษมันอีก สาม สอง หนึ่ง เริ่ม กระต่ายมันก็วิ่ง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 อีกแค่ห้าก้าวเท่านั้นมันจะถึงเส้นชัยแล้ว มันทิ้งปูมาแบบไม่เห็นฝุ่น คราวนี้มันไม่แพ้แน่นอน แต่มันเกิดสงสัยในใจครับว่าเอ๊ะ มันทิ้งห่างปูมาแค่ไหนแล้วมันอยากรู้จริง ๆ มันก็เลยหันหลังไปปั๊บทันใดนั้นเองครับ ปูวิ่งเข้าเส้นชัย เพราะอะไร เพราะปูมันเกาะหางกระต่ายมาตั้งแต่แรก เรื่องนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ประมาท แต่ถ้าเรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คอยมองดูคนอื่นอยู่นั่นแหละว่าเขาทำอะไรถึงไหนยังไงแล้ว สุดท้ายเราก็จะแพ้เกมนี้อยู่ดี ส่วนปูนะครับก็สอนให้เรารู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่ง แต่ถ้าเราทำตามคนสำเร็จโอกาสชนะมันมีแน่นอน ถ้าคุณรู้ไหมหลังจากกระต่ายมันวิ่งแพ้เต่า มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เรื่องนี้มันโด่งดังมาก ลูกหลานกระต่ายทั่วโลก ถูกตราหน้าเสียชื่อหมด จนมีวันหนึ่งกระต่ายตัวหนึ่งมันลุกขึ้นมาบอกไม่ไหวแล้ว ฉันจะต้องกู้ชื่อให้เผ่าพันธุ์ฉัน ทันใดนั้นเองมันเหลือบไปเห็นปูครับ ปูกำลังเดินมา มันนึกในใจทันทีเลยว่า ฉันจะต้องกู้ชื่อ ฉันจะท้าปูแข่ง มันเลยไปท้าปูแข่งเลยครับ ด้วยความที่นึกว่าปูมันเดินเอียง ยังไงมันต้องชนะแน่นอน